มุ่งสู่ หนึ่งพัน Subscriber สนับสนุนจอยและทีมงานของเรา ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
วันนี้มีเรื่องสนุกๆ มาเล่าให้ฟังเพียบ จากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่กำลังพลิกฟื้น ไปจนถึงการลดพนักงานครั้งใหญ่ในหลายบริษัท รวมถึงข่าวที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับ Anthropic ซึ่งเป็นบริษัทที่สร้าง Claude เนี่ยแหละค่ะ เอ ไอ ที่หลายคนใช้กันอยู่ วันนี้จอยจะพาไปดูว่าตลาดเป็นยังไงบ้าง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจะส่งผลกับพอร์ตเราอย่างไรกันนะคะ
Joy Up Invest Podcast การลงทุนดีๆ มีได้ทุกวัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wall Street Wake Up รายการที่จะมาสรุปและอัปเดตข่าวสาร เรื่องราวที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นสหรัฐ และหุ้นทั่วโลกในรอบวันที่ผ่านมาค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวใหญ่ของวันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Intel ใช่แล้วค่ะ บริษัทผลิตชิปตัวนี้ที่เคยถูกมองว่าล้าหลังคู่แข่งอย่าง เอ เอ็ม ดี กับ Nvidia มาหลายปี วันนี้กลับมาทำผลงานได้สวยงามมาก ๆ รายงานกำไรไตรมาสที่ สาม ที่ ยี่สิบสาม เซนต์ต่อหุ้น ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ถึง ยี่สิบสอง เท่าเลยนะคะ เพราะนักวิเคราะห์คาดแค่ หนึ่ง เซนต์ต่อหุ้น รายได้ก็โตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์เป็น สิบสามจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ ซึ่งก็เกินคาดหมายเช่นกัน หุ้นพุ่งขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายช่วงเย็น และที่สำคัญ นับตั้งแต่รายงานผลประกอบการครั้งล่าสุด หุ้น Intel พุ่งขึ้นไปถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ที่ Intel กลับมาได้ดีขนาดนี้ ต้องขอบคุณหลายปัจจัยเลย อันดับแรกคือเงินทุนจากรัฐบาลสหรัฐถึง ห้าจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจใหญ่มูลค่า แปดจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ที่รัฐบาลอเมริกันต้องการเสริมสร้างการผลิตชิปภายในประเทศ แล้วก็มีเงินลงทุนใหม่จากเจ้าใหญ่อย่าง Nvidia กับ SoftBank รวมกันถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ประธานเจ้าหน้าที่การเงินเดวิดซินสเนอร์บอกว่าการลงทุนนี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการดำเนินงาน และสะท้อนความเชื่อมั่นในบทบาทของ Intel ในระบบนิเวศชิป นอกจากนี้ Intel ยังขายหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในหน่วย Altera ได้เสร็จเรียบร้อย เพิ่มเงินสำรองอีก ห้าจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ที่น่าสนใจคือ ซี อี โอ คนใหม่ของ Intel ชื่อ Lip-Bu Tan บอกว่า เอ ไอ กำลังขับเคลื่อนความต้องการใหม่ๆสำหรับการประมวลผล และนี่เป็นโอกาสใหญ่สำหรับโปรเซสเซอร์ เอ็กซ์ แปดสิบหก ที่ Intel ทำอยู่ รวมถึงตัวร่างความเร็วแบบกำหนดเอง และบริการโรงหลอมด้วย แต่จอยต้องบอกตามตรงว่าผลงานดีครั้งนี้มาพร้อมกับต้นทุนที่สูงมากเลยนะคะ เพราะ Intel ลดพนักงานไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่คือการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่จริง ๆ จากมุมมองนักลงทุนมืออาชีพที่จอยคุยด้วย เขาบอกว่าการที่ Intel กลับมาได้ดีขนาดนี้ อาจไม่ใช่เพราะความสามารถในการแข่งขันที่กลับมาจริง ๆ แต่เป็นเพราะการสนับสนุนจากภาครัฐ และเงินทุนจากคู่แข่งเอง โดยเฉพาะ Nvidia ที่ลงทุนใน Intel อาจเป็นเพราะต้องการให้มีทางเลือกในการผลิตชิปมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพา ที เอส เอ็ม ซี เพียงรายเดียว ดังนั้นต้องติดตามกันต่อไปว่า Intel จะรักษาโมเมนตัมนี้ได้จริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่การฟื้นตัวชั่วคราวจากเงินสนับสนุน
ส่วนตัวจอยมองว่าน่าจับตามองแต่ยังไม่รีบลงทุนนะคะ
ต่อมาเรามาดูภาพรวมของตลาดกันบ้างค่ะ ฟิวเจอร์สหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันพฤหัสบดีเคลื่อนไหวในกรอบแคบมาก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้นแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ NASDAQ หนึ่งร้อย เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ส่วนดาวโจนส์แทบไม่เปลี่ยนแปลงเลย แต่ในช่วงเทรดปกติก่อนหน้านั้น ตลาดปิดบวกสวยงามเลยนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ NASDAQ Composite ขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์และดาวโจนส์ขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์โดยได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรม และหุ้นเทคโนโลยีบางตัว นอกจาก Intel ที่พุ่งไปแล้วยังมี Honeywell ที่ปรับเพิ่มคาดการณ์กำไร American Airlines ที่ยกระดับแนวโน้มกำไรประจำปี และ T-Mobile ที่รายงานการเติบโตของผู้ใช้แข็งแกร่งกว่าคาด ที่ตลาดทรงตัวมากขนาดนี้ เพราะนักลงทุนกำลังรอข้อมูลสำคัญค่ะ นั่นคือดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ของเดือนกันยายน ที่จะออกในวันศุกร์นี้ ซึ่งล่าช้าไปเพราะการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐที่ดำเนินมานานกว่า สาม สัปดาห์ ข้อมูล ซี พี ไอ นี้สำคัญมาก ๆ เพราะธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดกำลังจะประชุมนโยบายในสัปดาห์หน้า และทุกคนคาดว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point ในเดือนนี้ ตามด้วยอีกครั้งในเดือนธันวาคม แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเลขเงินเฟ้อที่จะออกมานี้ละค่ะ สิ่งที่ช่วยให้ตลาดมีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นก็คือ ความกังวลเรื่องการค้าระหว่างสหรัฐจีนที่คลายลงบ้าง หลังจากทำเนียบขาวยืนยันว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในสัปดาห์หน้าที่เกาหลีใต้ แม้ว่าความตึงเครียดจะเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เกี่ยวกับข้อจำกัดการส่งออกเทคโนโลยีและมาตรการควบคุมแร่หายากของจีน แต่การที่ผู้นำทั้งสองจะได้คุยกัน ก็ทำให้นักลงทุนหวังว่าอาจมีความคืบหน้าในการเจรจา นอกจากนี้ยังมีข่าวสนุกๆว่า รัฐบาลสหรัฐกำลังพิจารณาถือหุ้นในบริษัทเทคโนโลยีควอนตัมบางแห่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์นวัตกรรมแห่งชาติทำให้หุ้นกลุ่มควอนตัมคอมพิวติ้งพุ่งขึ้นกันเลยทีเดียว จอยมองว่าช่วงนี้ตลาดอยู่ในโหมดรอดูมากกว่าจะลงทุนแบบก้าวร้าว เพราะมีข้อมูลสำคัญหลายอย่างที่กำลังจะออกมา ทั้งข้อมูลเงินเฟ้อ การประชุมเฟด และการเจรจาการค้าสหรัฐจีน นักลงทุนมืออาชีพที่จอยคุยด้วย แนะนำว่าช่วงนี้ไม่ควร FOMO หรือกลัวพลาดโอกาส ควรรอให้ภาพชัดเจนมากกว่านี้ก่อนค่ะ
มาถึงข่าวที่จอยตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของ Anthropic บริษัทที่สร้าง Claude ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่หลายคนรู้จักกันดี วันนี้ประกาศว่าจะขยายการใช้ชิป ที พี ยู หรือ Tensor Processing Units ของ Google Cloud อย่างมหาศาล โดยจะได้สิทธิ์เข้าถึงชิป ที พี ยู มากกว่า หนึ่ง ล้านหน่วย และกำลังการประมวลผลมากกว่า หนึ่ง กิกะวัตต์ ซึ่งจะเริ่มใช้งานได้ในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ หุ้น Alphabet หรือบริษัทแม่ของ Google เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายหลังเวลาทำการทันทีเลยค่ะ ที่ Anthropic เลือกใช้ ที พี ยู ของ Google เนื่องจากคุ้มค่าจริง ๆ ในแง่ของประสิทธิภาพต่อราคา และ Anthropic เองก็มีประสบการณ์ใช้ชิปเหล่านี้มาแล้ว ทั้งสองบริษัทเริ่มความร่วมมือกันตั้งแต่ปี สองพัน
ยี่สิบสาม โดย Anthropic ใช้โครงสร้างพื้นฐานของ Google Cloud ในการฝึกฝนโมเดล เอ ไอ และทำให้ Claude พร้อมใช้งานผ่านแพลตฟอร์ม Vertex เอ ไอ ของ Google Cloud ปัจจุบันมีธุรกิจหลายพันแห่งใช้ Claude บน Google Cloud รวมถึงบริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Figma Palo Alto Networks และ Cursor คริสนา ราว ซี เอฟ โอ ของ Anthropic บอกว่ากำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นนี้ จะช่วยตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณสำหรับโมเดล เอ ไอ ของบริษัท ในขณะที่ยังรักษาความได้เปรียบในการแข่งขัน โทมัส คูเรียน ซี อี โอ ของ Google Cloud บอกว่า การที่ Anthropic เลือกขยายการใช้ชิป ที พี ยู อย่างมีนัยสำคัญ สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่แข็งแกร่ง ที่ทีมงานได้เห็นจาก ที พี ยู มาหลายปี Google Cloud เองก็ยังคงพัฒนาตัวเร่งความเร็ว เอ ไอ ของตัวเอง รวมถึง ที พี ยู รุ่นที่ เจ็ด ที่เรียกว่า Ironwood ด้วย ข้อตกลงนี้ยังมีบริการ Google Cloud อื่น ๆ เพิ่มเติมแก่ Anthropic นอกจากตัวชิป ที พี ยู เพื่อสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาของบริษัทอีกด้วยค่ะ จอยมองว่าข่าวนี้สำคัญมาก ๆ เพราะแสดงให้เห็นถึงการแข่งขันที่ดุเดือดในวงการ เอ ไอ ตอนนี้มี สาม ค่ายใหญ่ ๆ คือ Microsoft ที่ลงทุนใน OpenAI Amazon ที่ลงทุนใน Anthropic และตอนนี้ Google ก็กำลังผูกสัมพันธ์กับ Anthropic แน่นแฟ้นขึ้นผ่านข้อตกลงการใช้ชิป ที พี ยู นี้ ซึ่งมูลค่าอาจสูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว การที่ Anthropic เลือกใช้ชิป ที พี ยู แทน จี พี ยู ของ Nvidia ก็น่าสนใจมาก เพราะอาจเป็นสัญญาณว่า ที พี ยู มีความคุ้มค่ามากกว่าสำหรับงานบางประเภท โดยเฉพาะการฝึกฝนโมเดลขนาดใหญ่ นักลงทุนที่จอยคุยด้วยบอกว่า นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอุตสาหกรรมชิป เอ ไอ และอาจทำให้ Nvidia ต้องปรับกลยุทธ์ราคา หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ให้แข่งขันได้มากขึ้น สำหรับผู้ถือหุ้น Google หรือ Alphabet จอยมองว่านี่เป็นข่าวดีมากค่ะ เพราะแสดงว่า Google Cloud กำลังได้ลูกค้าระดับ Enterprise ที่สำคัญ และมีศักยภาพสูงมาก ๆ
ต่อมาเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือเรื่องการลดพนักงานในหลายบริษัท เริ่มที่ Applied Materials ซึ่งเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ทำชิป ประกาศว่าจะลดพนักงานทั่วโลก สี่เปอร์เซ็นต์หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คน จากพนักงานทั้งหมด สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย คน โดยบริษัทอธิบายว่าเป็นความพยายามในการวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นองค์กรที่มีความสามารถในการแข่งขันและมีประสิทธิภาพมากขึ้น หุ้นของ Applied Materials กลับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายหลังเวลาทำการ ซึ่งบ่งชี้ว่านักลงทุนมองว่ามาตรการลดต้นทุนนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น
การลดพนักงานครั้งนี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจาก Applied Materials เปิดเผยว่า การขยายข้อจำกัดการส่งออกของสหรัฐไปยังจีน จะส่งผลให้สูญเสียรายได้ประมาณ หกร้อย ล้านดอลลาร์สำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก ซี อี โอ Gary Dickerson บอกว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์คาดว่าจะเติบโตอย่างมากในทศวรรษหน้า และ Applied Materials กำลังปรับโครงสร้างเพื่อรองรับโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่จอยต้องบอกตามตรงว่านี่เป็นสัญญาณที่น่ากังวลสำหรับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะคะ เพราะแสดงว่าความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐจีนกำลังส่งผลกระทบจริงจังต่อธุรกิจ ส่วนอีกบริษัทที่จอยจะพูดถึงคือ Target ผู้ค้าปลีกยักษ์ใหญ่ของอเมริกา ประกาศว่าจะปลดพนักงานระดับองค์กรประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตำแหน่ง คิดเป็นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ของพนักงานในสำนักงานใหญ่ทั่วโลก โดยรวมถึงตำแหน่งปัจจุบันประมาณ หนึ่งพัน ตำแหน่ง และการยกเลิกตำแหน่งงานว่าง แปดร้อย ตำแหน่ง ไมเคิล ฟิเดลเก้ ซี อี โอ คนใหม่ที่จะเข้ารับตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก บอกว่า ชั้นการบริหารที่มากเกินไปและงานที่ซ้ำซ้อนทำให้การตัดสินใจล่าช้าทำให้ยากต่อการนำความคิดมาสู่ความเป็นจริง การเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นท่ามกลางผลประกอบการยอดขายเปรียบเทียบที่อ่อนแอมานานของ Target และแรงกดดันจากนักลงทุนที่ต้องการให้ปรับปรุงการดำเนินงาน จอยมองว่าการลดพนักงานใน สอง บริษัทนี้สะท้อนภาพที่แตกต่างกันนะคะสำหรับ Applied Materials เป็นเรื่องของผลกระทบจากนโยบายการค้าที่บริษัทไม่สามารถควบคุมได้ ส่วน Target เป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างภายในเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งบ่งชี้ว่าธุรกิจค้าปลีกแบบเดิมๆกำลังเผชิญกับความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคที่หันไปซื้อของออนไลน์มากขึ้น นักลงทุนมืออาชีพที่จอยคุยด้วยแนะนำว่าควรระวังหุ้นกลุ่มค้าปลีกแบบดั้งเดิมในช่วงนี้ เพราะหลายบริษัทกำลังประสบปัญหาคล้ายๆกันค่ะ
มาสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่จอยเล่าให้ฟังวันนี้กันนะคะ ตลาด Wall Street วันนี้ค่อนข้างมีความหวัง แต่ก็ยังระมัดระวัง โดยเฉพาะกับข้อมูลเงินเฟ้อที่กำลังจะออกมา ข่าวใหญ่ของวันคือ Intel ที่กลับมาทำผลงานได้สวยงาม แต่จอยมองว่าต้องติดตามต่อไปว่าเป็นการฟื้นตัวที่ยั่งยืนหรือเปล่า เพราะมาจากการสนับสนุนของภาครัฐ และการลงทุนจากคู่แข่งเป็นหลัก ส่วนเรื่อง Anthropic ที่ขยายการใช้ชิป ที พี ยู ของ Google นั้น เป็นข่าวที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่ติดตามวงการ เอ ไอ และเป็นข่าวดีสำหรับผู้ถือหุ้น Google slash Alphabet การลดพนักงานที่เห็นในหลายบริษัททั้ง Intel Applied Materials และ Target สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทต่างๆ กำลังปรับตัวเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากนโยบายการค้า การแข่งขันที่รุนแรงขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภค จอยมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นักลงทุนควรเลือกเก็บหุ้นอย่างระมัดระวัง ไม่ควร FOMO และควรมีเงินสดสำรองไว้บ้าง เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม สำหรับภาพรวมของตลาด จอยคิดว่า ตลาดกำลังอยู่ในจุดที่น่าสนใจ หุ้นเทคโนโลยีโดยเฉพาะกลุ่ม เอ ไอ ยังคงมีศักยภาพในการเติบโต แต่ก็มีความเสี่ยงจากการประเมินมูลค่าที่อาจสูงเกินไป หุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ต้องติดตามเรื่องความตึงเครียดการค้าสหรัฐจีนอย่างใกล้ชิด ส่วนหุ้นกลุ่มค้าปลีกแบบดั้งเดิมกำลังเผชิญความท้าทายที่ต้องปรับตัวใหญ่
นักลงทุนที่จอยคุยด้วยแนะนำว่าช่วงนี้ควรกระจายความเสี่ยงให้ดี ไม่เป็นหนักหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเกินไป และควรมีสัดส่วนของพันธบัตรหรือทองคำไว้บ้าง เพื่อป้องกันความเสี่ยง สิ่งที่จอยอยากฝากไว้คือ อย่าลืมว่าการลงทุนเป็นเรื่องระยะยาว ข่าวประจำวันอาจทำให้ตลาดผันผวนในระยะสั้น แต่สิ่งที่สำคัญคือ การมีแผนการลงทุนที่ชัดเจน และยึดมั่นในมัน อย่าตื่นตระหนกกับข่าวร้าย หรือเฮฮากับข่าวดีจนเกินไป ควรใช้เหตุผลในการตัดสินใจเสมอค่ะ ดีเลยวันนี้จอยเล่าเรื่องราวจาก Wall Street มาให้ฟังกันเยอะเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจลงทุนได้บ้าง อย่าลืมว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นเพียงข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนโดยตรงนะคะ แต่ละคนควรทำการบ้านเพิ่มเติม และปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงิน ก่อนตัดสินใจลงทุนจริงค่ะ พรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล ซี พี ไอ ที่ออกมาจะเป็นอย่างไร และตลาดจะตอบสนองกันยังไง อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของ Wall Street Wake Up กับจอยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาตลอดคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการลงทุน และอย่าลืมว่ากำไรที่ดีที่สุดคือกำไรที่ทำให้เรานอนหลับสบาย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบายค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวของจอยเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน โปรดใช้วิจารณญาณและศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ หากคุณผู้ฟังกำลังเล่นหุ้นอยู่ แล้วเกิดคำถามไม่รู้จะถามใคร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบายค่ะ